หนังภาคต่อในตำนานนะครับ แต่ละภาคสร้างเว้นกัน สิบห้า ปี สามสิบ ปีนะครับ เรื่องนี้ Tron Ares หนังเหมาะกับใครนะครับ ไม่เคยดูสักภาคนี่จะรู้เรื่องหรือเปล่ามา ถ้านับเฉพาะภาพยนตร์เนี่ยภาคนี้คือภาคที่ สาม ของแฟรนไชส์ภาคแรกเนี่ยโคตรเก่า หนึ่งเก้าแปดสอง ส่วนภาคล่าสุดก็คือ Tron Legacy นะครับปี สองพันสิบ ที่ผมว่าหลายคนน่าจะเคยดู จักรวาลนี้เป็นแนวเทคโนโลยีนะครับคือมีอัจฉริยะคอมพิวเตอร์คนหนึ่งเนี่ยเขาสามารถคิดค้นวิธีการเชื่อมโยงของโลกจริงกับโลกดิจิตอลได้ มีปืนยิงลำแสงนะครับที่สามารถดูดคนสิ่งของเนี่ยเข้าไปอยู่ในโลกดิจิตอลที่ชื่อว่า The Grid แต่ปัญหาคือทุกอย่างที่อยู่ใน The Grid เนี่ยถ้าเกิดเอาออกมาในโลกจริงเนี่ยจะอยู่ได้แค่ ยี่สิบเก้า นาที เลยเป็นการสู้กันของนักธุรกิจสองฝั่งนะครับในการแยกโค้ดลับในการทำให้ ยี่สิบเก้า นาทีเนี่ยกลายเป็นถาวร ตัวหลักของภาคนี้เนี่ยชื่อว่า Ares เป็น เอ ไอ ที่สร้างโดยบริษัท Dillinger นะครับเป็นฝั่งตัวร้าย เกิดแล้วก็อยู่ใน The Grid นะครับแต่ว่าเริ่มมีจิตสำนึกแล้วก็คิดนู่นคิดนี่เองได้มากขึ้น Ares จะทำยังไงต่อแล้วบริษัทไหนจะได้โค้ดลับนี้ไปนะครับเรื่องนี้ไปติดตามกันเอง ทีนี้หนังมันเหมาะกับใครนะครับผมขอเกริ่นไว้เลยว่าคนที่ไม่รู้ setup ของจักรวาลนี้เลยสักนิดเดียวเนี่ยผมว่าแรกๆอาจจะตามหนังเรื่องนี้ลำบาก จริงอยู่นะครับว่าไอ้ตัวระบบต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างมีวิวัฒนาการไปเยอะแล้วแหละในภาคนี้นะครับถ้าเทียบกับภาคก่อนๆเพราะฉะนั้นอาจจะไม่ต้องไปรู้ลึกซึ้งก็ได้ แต่หนังก็พูดถึงชื่อคนชื่อบริษัท ชื่อระบบต่างๆนะครับซึ่งถ้าเกิดไม่เคยได้ยินมาก่อนเนี่ยอาจจะต้องไปจับต้นชนปลายเองในโรงแล้วมันจะเสียอรรถรสเพราะว่าหาอ่านไปก่อนนิดนึงเนี่ยดีกว่านะครับแต่ว่าไม่ต้องขนาดไปย้อนดูภาคหนึ่งภาคสองก็ได้ เนื้อเรื่องกับตัวละครเก่าๆเนี่ยมันกลับมาภาคนี้แบบนิดๆหน่อยๆนะครับยิ่งเป็นภาค Tron Legacy นี่แทบไม่มีอะไรเชื่อมโยงกันเลย โดยรวมนะครับหนังมันเลยเป็นสไตล์ไซไฟแอคชั่นนั่นแหละนะครับไม่ได้มีอะไรลึกซึ้ง ไม่ได้มีปรัชญา มีดราม่าอะไรมาแทรกมากนัก มันเลยเป็นหนังที่ดูง่ายๆนะครับแค่ตามเรื่องให้ได้ก็พอนะครับไม่ต้องไปคิดลึกซึ้ง ไม่ต้องไปจินตนาการต่ออะไรเอง จุดที่เด่นออกมาเลยของหนังนะครับซึ่งผมเชื่อว่าทุกสำนักทุกช่องเนี่ยพูดคล้ายๆกันก็คือเรื่องของ ซี จี สำหรับผมคือชอบนะ มันมีส่วนที่ล้ำแต่ก็ไม่ได้เวอร์เกินไป บางส่วนก็แปลกตาแบบไม่เคยเห็นมาก่อน ถือเป็นลายเซ็นของแฟรนไชส์นี่เลยนะครับความนีออนนีออนมอเตอร์ไซค์สีฟ้าสีแดงให้มันแบบละลานตา เพราะฉะนั้นใครที่ไม่ชอบดูหนัง ซี จี ล้วนๆเพราะมันลายตานะครับหนังที่แบบ green screen ทั้งเรื่องเนี่ยเออเรื่องเนี่ยผมว่าอาจจะไม่ตอบโจทย์ อีกจุดหนึ่งคือเรื่องเพลงนะครับผมนี่กลับบ้านมาฟังอีกรอบหนึ่งเลย คือมันมีความเป็นอิเล็กทรอนิกส์เทคโนโลยีนะครับแล้วมันก็บิวอัพช่วยให้ซีนนั้นมันสนุกตื่นเต้นมากขึ้น เพราะฉะนั้นใครที่อยากไปเสพงานภาพงานเสียงอยากดูหนังเบาๆสมองแอคชั่นล้ำๆเนื้อเรื่องกำลังดีเนี่ยเรื่องนี้ผมว่าโอเคเลยนะ ตอบโจทย์ มีบางจุดที่หนังก็ทำแบบ fan service นะครับตั้งแต่ภาค หนึ่งเก้าแปดสอง ผมก็ไม่รู้ว่าจะมีใครอินอยู่หรือเปล่านะครับเพราะว่าภาคแรกนี่มันช่างนานเหลือเกิน ทีนี้มาถึงจุดที่ไม่ได้เด่นของหนังเรื่องนี้นะครับคือเรื่องตัวละครแล้วก็เนื้อเรื่อง ผมขอเกริ่นก่อนนะครับว่าจักรวาลเนี่ยมันไม่ได้มี logic แบบแน่นซะขนาดนั้น คืออยากจะให้มีอะไรก็มีนะครับสไตล์หนังดิสนีย์ก่อนไปดูเนี่ยผมเลยไม่ได้คาดหวังอะไรมากนักนะครับซึ่งมันเลยทำให้ภาค Ares เนี่ยเฮ้ย ผมว่าจริงๆมันโอเคนะ มันไม่ได้มีอะไรขัดใจสักขนาดนั้น เนื้อเรื่องก็ดำเนินฉึบฉับ ไม่ได้ยืดยาดมากนะครับ โดยรวมผมว่ามันก็สนุกดีอ่ะแต่ถ้าเกิดใช้ไม้บรรทัดแบบนักรีวิวหนังจริงๆจังๆเนี่ย มันก็มีปัญหาอยู่หลายเรื่องอยู่ เนื้อเรื่องเนี่ยถ้าคิดจริงๆจะมีช่องโหว่นะครับ แล้วก็มีหลายอย่างที่แบบหนังไม่ได้อธิบายอะไรให้มันชัดเจน แต่จุดที่ต้องกาดาวใหญ่ๆเลยคือเรื่องตัวละคร พัฒนาการต่างๆ ความลึกซึ้งทางความคิด แง่มุมทางนิสัย mindset เนี่ยพูดเลยว่าเบาบางมาก เราแทบไม่ได้เห็น background หรือว่านิสัยใจคอลึกๆของตัวละครแต่ละตัวนะครับ เห็นมากสุดก็คือไอ้ Ares นั่นแหละ แต่มันดันเป็น เอ ไอ หนักสุดคือตัวละครฝั่ง เอ็ม คอม นะครับที่เราแทบไม่รู้เลยนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยเป็นยังไง แต่ว่ามีบทแล้วก็มีฉากเนี่ยออกมาโคตรเยอะอะแต่อย่างที่บอกไปผมเอาเรื่องพวกนี้ทิ้งไปหมดเลยนะฮะตอนผมดูนี่คือผมเอาแค่สิ่งที่อยู่ตรงหน้าเน้นดูง่ายๆ ซึ่งจริงๆมันได้อยู่นะ คือพล็อตที่ใช้เนี่ยโครงเรื่องโอเคมันมีความเป็นทรอนอันเนี้ยถือว่าแปลกใหม่ แต่พล็อตไส้ในที่เอามาประกอบร่างเนี่ยมันเป็นอะไรที่เราคุ้นชินอยู่แล้วมันเลยเข้าใจง่าย ผมยกตัวอย่างเช่นเรื่อง เอ ไอ กลับใจนะครับว่าจะทำตามคำสั่งดีหรือทำตามความถูกต้องเนี่ยมันก็คล้ายๆกับคนเหล็ก Terminator ความที่พล็อตมันเข้าใจง่ายเนี่ยมันจะแลกมาด้วยความแปลกใหม่นะครับซึ่งหลายๆคนที่ดูหนังพวกนี้มาเยอะเนี่ยกลางๆเรื่องผมว่าอาจจะมีแอบเบื่อบ้าง นักแสดงเนี่ยภาษีดีสุดก็คงต้องให้เจเรตเลโตนะครับแต่ว่าเขาเล่นเป็น เอ ไอ เนี่ยมันเลยไม่ได้แบบเฉิดฉายขนาดนั้น แต่ก็ถือว่าทำได้ตามโจทย์ส่วนตัวละครอื่นๆนะครับพอ character มันช่างบางเบาเหลือเกินเนี่ยการแสดงมันก็เลยแบบไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะไม่มีอะไรให้เฉิดฉาย โดยสรุปนะครับ Tron Ares ถือเป็นหนังไซไฟแอคชั่นที่ดูเพลินๆนะครับผมว่าความสนุกก็คือแบบกลางๆค่อนไปทางดี แสงสีเสียงในโรงนี่ผมว่าแจ่มแมวเลยนะครับมันทำให้หนังเนี่ยดูดีขึ้น เพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะครับผมแนะนำว่าควรที่จะ ดูโรง ดูโรงก็ได้ และหนังไม่ยาวมากนะครับ ประมาณเกือบเกือบสองชั่วโมง ใครไม่รู้จะทำอะไรไม่มีอะไรทำเนี่ยไปดูเนี่ยผมว่าก็ได้ความบันเทิงที่ใช้ได้ แต่แน่แหละนะครับ ใครที่อยากดูอะไรแบบเนื้อเรื่อง logic เข้มๆ คมๆ เจ๋งๆนะครับหรืออะไรที่แบบแปลกตาไม่เคยดูมาก่อนเนี่ยเรื่องนี้ผมว่าอาจจะข้ามไปก็ได้ไปรอเว็บรอแอปดีกว่า ใครคิดเห็นเหมือนหรือต่างกันยังไงคอมเมนต์คุยกันได้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับหนังตาตรึงด้วย วันนี้สวัสดีครับ